ไปนี่ไอ้ดีลยอดเยี่ยม
อ๋อ เออดีลยอดเยี่ยม
เอกิติเก้กับเอ็มบูโมติด
โอ้โห
แต่ว่าไม่ใช่ที่หนึ่ง
อ่ะอยากรู้เลยที่หนึ่งคือใครอ่ะมาดูกันนะคะเขามีการจัดอันดับค่ะ
ไปดูครับ
ก็เรื่องของ ดีลคุ้มค่าในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ เป็นการจัดอันดับของ Who Score
ครับ
ยกให้อันดับหนึ่งเป็นกรานิตซาก้าที่ตัดสินใจลา บุนเดสลีกาเนี่ยมาอยู่กับซันเดอร์แลนด์ด้วยค่าตัว
เลเวอร์
15 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยค่าตัวเท่านี้กับผลงานเนี่ยซันเดอร์แลนด์ตอนนี้ โอ้โห ผลงานอย่างดี คิดว่าแบบ
โอ้โห
ซาก้าระดับเนื้อออกมาอยู่ซันเดอร์แลนด์อะ
ไปเป็นแชมป์ไร้พ่ายแล้ว
เออแต่เป็นไงล่ะซันเดอร์แลนด์ตอนนี้
สุดยอด ลุ้นพื้นที่ยุโรปฮะ
เล่นอย่างดีคือถ้าเทียบกับค่าตัวกับผลงานเนี่ย โอ้โห คุ้มค่ามาก ๆ นะคะ
ใช่
ส่วนเอกิติเก้ค่ะ ที่ย้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตมาลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ อีกหนึ่งดีลที่คุ้มค่า
อืม
<coughs> เพราะว่าเนี่ยลงสนามในลีกไป 16 นัดใช่ไหมยิงได้ 8 ประตู
ใช่ครับ
ล่าสุดก็แอสซิสต์ให้แล้วก็ดีดีจริงๆนะถ้าเทียบกับค่าตัวก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ตอนนั้นคือ 69 ล้านปอนด์นะได้เป็นปอนด์
69บวก 10ใช่ไหม
ใช่แถวๆนั้นนะคะ
อืม
ส่วนเพื่อนรักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีดีลที่คุ้มค่าเช่นเดียวกันก็คือเอ็มบูโมนั่นเองที่ไม่เสียแรงตามจีบมาตั้งนาน
อ่า ใช่ครับ
นะคะ 65 ล้านปอนด์นะ
อดทนรอ
7 ประตูจาก 17 นัด
อืม
นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ คุ้มค่าเห็นด้วยไหม
โอ้เห็นด้วยมากเลยครับทั้ง3ดีลเลยฮะ